สวัสดีครับ คลิปนี้จะพาทุกท่านมาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัว สตาร์ทเท้าดิสหน้านะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีแค่ สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะฮะจะไม่มีสตาร์ทมือนะครับ วันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดนะครับว่า ตอนนี้ราคาเงินสดรวมจดทะเบียนอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ เนี่ยสีน้ำเงินดำตัวนี้สวยมากนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมรายละเอียดกันเลยครับผมลุย สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับผมนะฮะ วันนี้ก็พาทุกท่านนะครับมาอัปเดตราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัวนี้จะเป็นตัว ล้อซีลวดนะฮะสตาร์ทเท้านะครับปี สองพันยี่สิบสี่ นะฮะสีน้ำเงินดำนะฮะ คันนี้ก็รอส่งมอบลูกค้านะครับวันนี้มาอัปเดตราคาล่าสุดด้วยนะครับว่าตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะสีใหม่ล่าสุดลายใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะมีเฉพาะสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะครับนี่ฮะ สตาร์ทมือไม่มีนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นตัวธรรมดานะฮะ แต่ว่าก็จะเป็นแบบดิสเบรกนะครับนี่ฮะ จะไม่มีตัวสตาร์ทมือนะครับแต่ว่า ข้างหน้าก็จะเป็นตัวดิสนะครับผมนะฮะ ก็นานๆนะครับได้ปล่อยทีหนึ่งนะฮะสำหรับรุ่นนี้นะครับเพราะว่าส่วนมากนี่ ลูกค้าจะสนใจก็จะเป็นตัวสตาร์ทมือล้อซีลวดนะฮะแล้วก็ตัวล้อแม็กนะครับ แต่ว่าคันนี้ลูกค้าอยากได้แบบสตาร์ทขาธรรมดานะครับ ไม่อยากได้สตาร์ทมือนะครับ วันนี้ก็เลยจัดให้สีน้ำเงินดำนะครับ ก็มีทั้งหมดอยู่สามสีนะครับสำหรับรุ่นตัว สตาร์ทเท้าดิสหน้านะครับก็จะมีสีน้ำเงินดำตัวนี้นะครับแล้วก็จะมีสีดำแดงแล้วก็ สีแดงดำนะครับ ส่วนเนื้อสีนะครับแล้วก็รูปทรงนี่ตัวเดียวกับตัวสตาร์ทมือเลยนะครับผมนะสติกเกอร์อะไรนี่เหมือนกันทุกอย่างนะครับแตกต่างกันแค่ตัวนี้มีแค่ สตาร์ทเท้าอย่างเดียวไม่มีสตาร์ทมือนะครับ ส่วนดุมก็เป็นดุมตัวใหม่เหมือนกันนะครับเนี่ยฮะ ก็จะเป็นดุมแบบหลุมนะครับนี่ ซีลวดก็จะเป็นยี่สิบแปดซี่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ได้ยางนอกอย่างดีนะครับผมนะ ยางนอกได้ของ ไอ อาร์ ซี นะครับผมนะ ก็เป็นแบบล้อซีลวดนะฮะ แล้วก็ยางนอกหน้าก็ เจ็ดสิบทับเก้าสิบ นะขอบสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นลายยางของ ไอ อาร์ ซี นะครับ เนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินข้างหน้านะครับนี่ฮะ คันนี้ถ้าใส่ตะกร้าไปนี่สวยเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้จะเป็นดุมใหม่นะครับ สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะฮะที่ เอาไปเปลี่ยนนะฮะเป็นขอบโลขอบแต่งนี่ ต้องเปลี่ยนยกชุดนะครับเพราะว่า ขอบโลนะมันไม่มีที่เป็น รู ยี่สิบแปด รูนะครับ แต่ตัวนี้มันเป็นดุมใหม่นะครับของ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว สองพันยี่สิบสี่ นะครับเนี่ยก็จะเป็นหลุมนะซีลวดจะเหลืออยู่ ยี่สิบแปด ซี่นะครับ ส่วนปั๊มดิสก็เหมือนเดิมนะครับเป็นสีทองนะครับนี่ฮะ แต่ถ้าเดิมๆแบบนี้ก็สวยนะครับนี่ฮะดุมแบบนี้ก็สวยนะครับ จานดิสตัวใหม่นะครับ เนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของลายนะครับ แล้วก็สติกเกอร์ นะตัวนี้จดทะเบียนนี้จะเป็น สีน้ำเงินดำนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของไฟท้ายนะครับ คันนี้ก็ผลิตวันที่ สิบแปด มีนานะฮะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ส่วนวันนี้ก็ วันที่ ยี่สิบแปด นะครับ รถมาถึงนะครับ ก็เลยมา อัปเดตราคาให้นะครับเผื่อเป็นแนวทางนะครับผมนะฮะสำหรับเพื่อนๆพี่ๆท่านใดที่ กำลังจะออกรถนะฮะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะเอารุ่นไหนนะครับ หรือว่าอยากได้รุ่นธรรมดานะครับ วันนี้ก็ จัดให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัว สตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะฮะดิสหน้านะครับ ในส่วนของราคานะครับ ตอนนี้ราคาของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้คือราคาล่าสุดนะฮะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะ ตัวดิสเบรกหน้าสตาร์ทเท้าอย่างเดียวนะฮะตัวนี้จะไม่มีสตาร์ทมือนะครับผมนะเนี่ย จะไม่มีปุ่มสตาร์ทมือนะครับผมนะฮะ ส่วนเรือนไมล์ก็เป็นแผงสีแดงนะฮะก็จะเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ส่วนเนื้อสีก็จะเป็นสีน้ำเงินเงานะฮะแล้วก็จะมีสีดำด้านนะครับเนี่ย เนี่ย แต่ว่าสีน้ำเงินดำนี่สวยนะครับเนี่ยฮะ สติกเกอร์ข้างหลังเขาสวยนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆพี่ๆชอบนะครับ บางคนก็อยากได้แค่สตาร์ทขาอย่างเดียวนะครับ ก็ ตัวนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเครื่องก็ตัวเดียวกันทุกอย่างอยู่แล้วนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะครับ ไล่ตั้งแต่ตัวธรรมดาจนถึงตัวล้อแม็กนะฮะ เครื่องแล้วก็รูปทรงเหมือนกันนะฮะแตกต่างกันแค่พวกออปชั่นนะครับผมอย่างตัวนี้ก็ล้อซีลวดดิสหน้าเหมือนกันนะฮะแตกต่างแค่มีแค่สตาร์ทเท้าอย่างเดียว ราคาก็จะถูกกว่าอยู่ประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับ เพราะว่าสตาร์ทมือมัน สี่หมื่นห้าพันเก้าร้อย นะครับ ส่วนสตาร์ทเท้าดิสหน้าอย่างเดียวตัวนี้อยู่ สี่หมื่นสามพัน ห้าร้อย บาทนะครับ กันตกก็เป็นสีดำนะครับนี่ฮะ สีดำแล้วก็หมายเลขตัวถังก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนถังน้ำมันนี่ก็จุน้ำมันได้ ห้า ลิตรนะฮะรองรับแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า แล้วก็ อี ยี่สิบ นะฮะ ยูบอกก็ไม่ใหญ่มากนะครับ ใส่ของได้ประมาณ สิบ ลิตรนะฮะ ในส่วนของอัตราประหยัดน้ำมันก็อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะครับ ประหยัดมากนะฮะ เติม หนึ่งจุดสาม นี่สามารถขับได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลนะฮะ ส่วนราคาที่ติดมากับรถนี่ อันนี้คือราคายังไม่รวมภาษียังไม่รวมพรบนะครับผมนะ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย นะครับ แต่ว่าของเราขายอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาท พร้อมโอน พร้อมทะเบียน พร้อมพรบเรียบร้อยหมดเลยนะครับสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ นะฮะตัว สตาร์ทเท้าล้อซีลวดดิสเบรกหน้านะฮะปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ สีน้ำเงินดำนะครับ ก็มีอยู่สามสีนะครับสำหรับตัวล้อซีลวดนะครับ สีน้ำเงินดำนะครับสีแดงดำแล้วก็สีดำแดงนะครับให้เพื่อนๆพี่ๆเลือกเอานะครับ ส่วนทีนี้ก็จะเป็นตัวสีน้ำเงินดำนะฮะ นี่ฮะ สวยนะครับราคาไม่แพงมากนะครับ เอาไปพ่วงนี่ใช้ดีมากนะครับหรือว่า ออกให้ลูกให้หลานนะฮะไว้ไปโรงเรียนนะฮะหรือว่าออกไว้ ไปสวนไปนาไปไร่นะฮะราคา สี่หมื่นสามพันห้าร้อย นี่ น่าขี่น่าใช้นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้ก็เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสิบ ซีซีนะฮะหนึ่งลูกสูบสองวาล์วขนาดลูกสูบอยู่ที่ สี่สิบเจ็ด มิลนะช่วงชักนี่ หกสิบสามจุดหนึ่ง นะครับนี่ฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของฝาสูบนะฮะ ตัวนี้ Honda รับประกันเครื่องยนต์ให้สามปี สามหมื่น กิโลเมตรนะฮะส่วนระบบหัวฉีดก็รับประกันให้ห้าปี ห้าหมื่น กิโลเมตรนะครับ นี่ฮะเครื่องตัวใหม่นะครับ ก็มีแค่สตาร์ทขาอย่างเดียวนะครับนี่ฮะไว้ สตาร์ทเครื่องนะครับ ส่วนท่อก็เหมือนเดิมนะฮะก็เป็นฝาครอบท่อแบบชุบโครเมียมนะฮะ ส่วนข้างหลังก็จะเป็นแบบดัมเบรกนะฮะข้างหน้าดิสข้างหลังดัมนะครับ แต่ว่ายางนอกก็เท่ากับตัวล้อแม็กนะฮะ ยางนอกนี่ แปดสิบทับเก้าสิบ ขอบสิบเจ็ด นิ้วนะครับแต่ว่า ตัวนี้ได้ยางนอกอย่างดีนะครับเป็นของ ไอ อาร์ ซี นะฮะเนี่ยฮะ ตัวล้อซีลวดนะฮะสตาร์ทเท้าดิสหน้านะฮะแต่ได้ยางนอกของ ไอ อาร์ ซี นะครับส่วนตัวล้อแม็กนี่ได้ยางนอกของ วี Rubber นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจกับ Honda นะครับผมนะฮะ ว่าทำไมตัวล้อแม็กนี่ไม่ใส่ยางนอก ไอ อาร์ ซี มาเลยนะครับ ส่วนโช้คก็เป็นแบบสีเทานะครับ ตัวนี้ก็ขับเคลื่อนด้วยโซ่สเตอร์นะครับแล้วก็เป็นระบบเกียร์นะครับ ทนแรงแล้วก็ประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับผมนะประหยัดน้ำมันมากนะครับ อัตราประหยัดน้ำมันนี่ เจ็ดสิบหกจุดเก้า กิโลต่อลิตรนะฮะก็ถือว่าประหยัดสุดๆแล้วนะครับผมนะสำหรับ Honda Wave หนึ่งร้อยสิบ ตัว สตาร์ทเท้าล้อซีลวดปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสีน้ำเงินดำนะฮะ ตอนนี้ของเราขายทั้งเงินสดแล้วก็เงินผ่อนนะเงินสดก็ขายเงินผ่อนก็ขายนะครับเงินสดก็บัตรประชาชนใบเดียวนะครับออกรถได้เลยนะครับเงินผ่อนก็บัตรประชาชนใบเดียวนะฮะจ่ายรับรถอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับออกรถได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของเราต่อๆไปนะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ